การพิมพ์ข้อความ ใช้เมนู Insert Text นะคะ โดยเลือกข้ามหน้าที่สองกับหน้าที่สามไป เพราะว่าจะใช้เป็นหน้าของคำนำแล้วก็สารบัญ จากนั้นให้คลิกเลือกปุ่ม Insert Text ต้องคลิกเลือกที่ Unicode ด้วยทุกครั้งนะคะ เพื่อให้แสดงผลเป็นภาษาไทย จากนั้นพิมพ์ข้อความลงไป เมื่อได้เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเคนะคะ จะสังเกตเห็นว่าข้อความยังจัดเรียงกันอยู่อย่างไม่เป็นระเบียบ เราก็ทำการยืด กรอบสี่เหลี่ยมให้กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็จัดเรียง ดับเบิลคลิกเพื่อแก้ไขข้อความใหม่ หรือเข้าไปตกแต่งข้อความใหม่ อาทิเช่นการใส่สี การทำตัวหนาตัวเอียงนะคะ ตรงนี้ก็ขยับตัวหนังสือมาสักนิดนึง ใช้เมาส์ลากครอบเป็นสีดำนะคะ เพื่อแล้วก็เลือกให้ตัวอักษรเป็นตัวหนา หรือยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่จินตนาการและความต้องการของนักเรียน ตรงนี้ก็เน้นโดยการทำให้เป็นตัวเอียง หรือว่าจะเปลี่ยนสี เพื่อเน้นให้ชัดยิ่งขึ้น หรือจะเปลี่ยนรูปแบบอักษรนะคะ เปลี่ยนฟอนต์ให้เป็นฟอนต์อย่างอื่นที่นักเรียนนำมาติดตั้งนะคะ ตามที่เราต้องการ ก็เลือกตัวอักษรที่ต้องการ จากนั้นเลือกขนาดของตัวอักษร และคลิกที่ปุ่มโอเคเปลี่ยนสีตัวอักษรนะคะ เพื่อให้เห็นถึงความโดดเด่นของตัวหนังสือ เมื่อได้สีที่ต้องการแล้วก็คลิกเลือกที่คลิกที่โอเค กดโอเคอีกครั้ง ก็จะได้ในส่วนของเนื้อหาข้อความ แล้วก็นำมาจัดเรียงวางไว้ตำแหน่งที่ต้องการ